ช่วง Singha World of Speed อีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย เมื่อเติ้นทัศนพลอินทรภูวศักดิ์นักขับดาวรุ่งไทย สังกัด AAS X Racing ซึ่งมีสิงห์คอร์ปอเรชั่นเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนในศึกฟอร์มูล่า 3 ชิงแชมป์โลก หลังทัศนพลทำผลงานกระหึ่มสนามฮังการอริงประเทศเบลเยียม โดยการนำรถแข่งหมายเลข 26 จบการแข่งขันอันดับที่ 2 ในการแข่งขันรอบสปรินท์เรสของศึกฮังการีนกรังปรี
Mega job, mega job.
Yeah, really good job, guys. Thank you very much. Car was amazing, mate. Thank you very much.
ส่งผลให้เติ้นทัศนพลกลายเป็นนักขับไทยคนแรกที่ได้ขึ้นโพเดียมในการแข่งขันฟอร์มูล่า 3 และหากนับย้อนไปถึงการแข่งขันรายการนี้ ครั้งใช้ชื่อว่า GP3 ในปี 2016 ถือได้ว่าเติ้ลเป็นคนไทยคนที่ 2 ที่ได้ขึ้นโพเดียมต่อจากอเล็กซ์อัลบอนนักขับไทยที่ก้าวสู่การแข่งขันฟอร์มูล่า 1 ในปัจจุบัน ทั้งนี้ทัศนพลยังมีคิวลงแข่งขันในสนามสุดท้ายที่สนามมอนซาเซอร์กิตประเทศอิตาลีช่วงระหว่างวันที่ 31 สิงหาคม ถึงวันที่ 1 กันยายนนี้